ตอนนี้ผมได้เดินทางมา ทางเข้าบริเวณหน้า วัดสาขาก็จะมี การบูชาดอกไม้ธูปเทียน จุดนี้ผมได้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อย ก็ จะเดินไปบริเวณใต้อุโบสถก็จะไปจุดธูปเทียน ผมได้กล่าว ตาม ที่ให้กล่าวคือพระคาถาเรียบร้อย ดังนั้นตอนนี้ผมไม่ รอช้าอะไร ผมรีบเดินเข้าไป บริเวณภายในอุโบสถก็จะปิดทองครั้งแรกจุดแรก ก่อนที่จะเข้าใน ใต้ฐานพระอุโบสถ บริเวณทางขวามือก็จะเป็นตู้พระ ตั้งแต่ยุคแรกที่ทางวัดได้สะสมให้นักท่องเที่ยวได้ดู ทันใดนั้นก็ได้มองไปเห็นลูกนิมิต ที่มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียว กระผมได้ ตั้งจิตอธิษฐาน และได้กล่าวพระคาถา เป็นที่เรียบร้อย จุดนี้ก็จะเป็นจุด พระประจำวันสำหรับนักท่องเที่ยวถ้าใครอยากทำบุญประจำวันก็จะมี พระ ประจำวันแต่ละที่ได้ ทำบุญตามวันเดือนปีเกิดกำลังปีเกิด จุดนี้คือจุดทางด้านซ้ายมือของใต้อุโบสถก็จะเห็นอยู่ธรรมชาติ ถัดมาทางขวามือก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งพระเถรานุเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตอนนี้ก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆคือการลอยบัวขอพรพระบัวเข็ม ให้คนได้ มาลอยบัวเรนจุดนี้คือจุดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียว จุดนี้คือจุด หุ่นขี้ผึ้ง ที่ทางวัดได้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชากัน ไม่ว่าจะเป็น หลวง ปู่สด วัดปากน้ำ และคณาจารย์หลายๆองค์มากเลยทีเดียว ตอนนี้ผมกำลังได้เดินไปสักการะ ครูบาอาจารย์ ที่ ได้ ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาไม่ว่าหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เป็นพระเกจิที่มีวาจาสิทธิ์ตลอดจนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อย่างหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมแห่งเมืองเกจินครปฐม เป็นพระที่มีบุญญาธิการไม่ว่าคงกระพันชาตรีหรือแคล้วคลาด จุดนี้ก็จะเป็นจุดทางด้านสุดของบริเวณใต้อุโบสถก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเช่นกัน จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามและน่านั่ง สมาธิเลยทีเดียว จุดนี้ในสมัยก่อนทางวัด และชาวบ้านได้ขุดค้นพบพระพุทธรูปโบราณ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ ตอนนี้ผมได้เดินมา บูชาธูปเทียนด้านบนที่จะเดินไปกราบไหว้หลวงพ่อโตภายในอุโบสถ ตอนนี้มีผู้คนบางตามากเลยเนื่องจากว่าไม่ใช่วันหยุดทำให้นักท่องเที่ยวไม่ เยอะพอสมควร ปกติ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวผู้ใจบุญศรัทธาหลวงพ่อโตเดินมาไหว้สักการะ ไม่เก่าวันละหลายพันคน ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาบริเวณภายในอุโบสถก็ได้สักการะบูชาครูบาอาจารย์ไม่ไหวสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด และหลวงพ่อโตพระสังฆชายตอนนี้ผมได้ปิดทอง องค์พระ แต่ละองค์นะทั้งหมด3องค์ก็จะมีแบบปิดทองอยู่3องค์ตอนนี้ก็ได้ปิดทององค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีที่ข้าพเจ้าได้ศรัทธาองค์ท่าน ตอนนี้ผมได้ปิดทองบริเวณพื้นที่โดยรอบ ผมได้เดินมาบริเวณพื้นที่ในอุโบสถ ก็จะมีผู้ใจบุญมาถวายสังฆทาน ตอนนี้หลวงพ่อได้ขึ้นมาบริเวณพื้นที่แล้ว
เจริญพระพุทธมนต์ให้อยู่มีโชคมีลาภ คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา เจริญหน้าที่ในการงาน ถ้าทำกิจการการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาประสบแต่ความสุขความเจริญในครอบครัว และเจริญด้วยชัยมงคลคาถาด้วยอิมัสมิงมงคล
จุดนี้คือจุดด้านนอกของวัดสาขา ก็จะเห็นดอกไม้สวยงาม เหมือนดอกซากุระบานสะพรั่ง ก็จะเป็นดอกไม้จำลองที่ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามของวัดสาขาอีกจุดหนึ่ง ก็จะมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่สวยงามตระการตาไม่ว่าเทวดาที่มีความวิจิตรศิลป์ไม่แพ้ที่ไหนเลยก็ได้มาสักการะแล้วได้เยี่ยมชม บรรดาเหล่าเทพเทวาทั้งหลายบริเวณพื้นที่ภายในวัดสาขา จุดนี้เป็นจุดท้ายสุดของสุดท้ายของวัดสาขา ทางช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ